KTC พากิน โอมากาเสะแบบต้นตำรับญี่ปุ่น ราคาหลักร้อย ใช้วัตถุดิบนำเข้าตามฤดูกาลที่ร้าน Koko Japanese Restaurant บัตรเครดิต KTC JCB รับส่วนลด 10% และรับเครดิตเงินคืนสูงสุด 1,000 บาท ไม่ต้องใช้คะแนน แนะนำคอร์ส standard 12 เมนูราคา 999 บาทบวกๆใช้วัตถุดิบสดใหม่ตามฤดูกาลบางเมนูอาจเปลี่ยนแปลงตามช่วงเวลา เริ่มด้วยโฮตาเตะจากฮอกไกโดกับสาหร่ายโมซุกุ เสิร์ฟในซอสรสเปรี้ยวสดชื่น ไข่ตุ๋นญี่ปุ่น top ด้วยเห็ดชิทาเกะผัดน้ำมันทรัฟเฟิลและอิคุระเนื้อเนียนหอมทรัฟเฟิลซูชิปลามาได burn มาแบบหอมๆ top ด้วยยูสุคุโชและผิวยูสุเพิ่มความหอม ซูชิปลาตาเดียว top ด้วยเอ็นกาวะ burn ไฟแล้วโรยเกลือคำนี้คือนุ่มละลาย ซูชิกุ้งตัวใหญ่เนื้อเด้งเสิร์ฟกับซอสมันกุ้งโรยไข่ปลากระบอกตากแห้ง ให้ feel ชีสเพิ่มความมันนัว เมนู signature โฮตาเตะชิ้นใหญ่ย่างซอสไข่แดงนมสด เสิร์ฟแบบห่อสาหร่าย top ด้วยอิคุระ กินพร้อมกันทั้งคำคือฟินมาก ซูชิทูน่าส่วนอากามิ lean ๆหมักซอส top ด้วยคาเวียร์และแผ่นทองคำเสิร์ฟบนหลังมือแล้วสเปรย์ทองคำเพิ่มความ glam เทมากิปลามาไดและแซลมอนเสิร์ฟบนสาหร่ายเทมปุระ top ด้วยอิคุระโรยเกลือหิมะแบบเวอร์ๆคำนี้คือที่สุดต่อด้วยเอ็นกาวะเทมปุระเสิร์ฟแบบห่อสาหร่าย top ด้วยอิบิโกะและอิคุระกรอบนอกฉ่ำในอร่อยมาก ปิดท้ายของคาวด้วยซุปใสปลาเนื้อขาวโรยผิวยูสุหอมๆรสอูมามิสดเพลิน จบคอร์สด้วยขนมหวาน 2 เมนู เค้กไข่หวานไร้แป้งเนื้อนุ่ม และไอศครีมนมฮอกไกโด โอมากาเสะเปิดวันละ 4 รอบมีให้เลือกหลายคอร์ส ราคาเริ่มต้น 999 บาทบวกๆบัตรเครดิต KTC JCB รับส่วนลด 10%ไม่ต้องใช้คะแนน เมื่อทานครบ 1,000 บาทต่อ sales slip และรับเครดิตเงินคืนสูงสุด 1,000 บาท ไม่ต้องใช้คะแนนเมื่อใช้จ่ายผ่านบัตรครบตามกำหนดวันนี้ถึง 31 ธันวาคม 68 ที่ร้าน Koko Japanese Restaurant ซอยสาทร 4